เราไปดูบอนสีสายหวานกันค่ะ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะคนส่วนมาก ถ้านึกถึงความรักจะนึกถึงสีชมพู บอนสีของเราก็สีชมพูค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มความรักนะคะ เป็นกลุ่มหมอค่ะ เราไปดูกันค่ะ บอนสีหมอชาญยุทธค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ เราเห็นความสวยงามแล้วเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าหมอชาญยุทธนี่จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าหมอชาญยุทธนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ แต่ที่แน่ๆ ความสวยขนาดเนี้ย หามาปลูกกันได้นะคะ บอนสีหมอชาญยุทธค่ะ